โอ้ยข่อยอันมากินซาบูว่าสิไปท้องรอรถมันตีติดกันเลยได้มาเซ็นทรัล
ส้มตำ convent.
อันนี้ส้มตำคอมเมนต์โอ้ยเรามาเปิดร้านส้มตำดีไหม จะเสียบเนี่ย
We can take that after some.
อ่า อันแท็กซี่ก็ไปจอดคอยทิมไว้แท็กไอ เส้นทันชิดลมคอยได้ย่างจากเส้นทันชิดลมมาเซ็นทรัลเวิร์เป็นที่ว่าเซ็นทรัลเวิร์เซ็นทรัลเวิร์เซ็นน่ะไหมเอาข่อยมาลงมองนี้ ข่อยได้ย่างกับลูกลูกกับปวดตีน อยู่ใส่ละซาบู น้องคะร้านซาบูอยู่ตรงไหน แล้วมันอยู่ ซาบูแสนยอดเอาคงจะมา เขาเห็นไหม ที่รักอยู่สิ โอเค โอ้ พอยากกิน นี่ละมองนี่ละ ไปลูกปะ สามที่ ไปลูกปะ ฮะโก